ครับสวัสดีครับผมพิทักษ์ตั้งแต่งนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแก่งนะครับวันนี้เราพาคณะทอผ้านะครับของไทยดำเรานะครับมาศึกษาต่อยอดนะครับที่บ้านหนองสแกนะครับอำเภอตากฟ้านะครับก็คงจะ เอาไปพัฒนาต่อนะครับพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเรานะครับในการทอผ้าไทยดำอาจจะมีทอผ้าไทยดำลายขอนะครับผืนแรกนะครับผืนแรกของเราที่จะทำขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะมีการทอผ้าลายของตำบลเราอีกหลายผืนเพราะว่าชุมชนชาวไทยดำของประเทศไทยนี้ยังมีอีกหลายชุมชนเยอะมากแล้วก็ยังมีการรักษาประเพณีกันอยู่นะครับซึ่งอัตลักษณ์ของผ้าถุงลายแตงโมนะครับผ้าสิ้นลายแตงโมพวกนี้นะครับก็เป็นอัตลักษณ์ของชาวไทยดำอยู่นะครับแต่ เราคิดว่ามันน่าจะต่อยอดไปได้ไกลกว่านี้นะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับมีลายขอนะครับซึ่งคนจะนิยมกันเยอะแล้วก็มีการส่งเสริมขึ้นมาแล้วก็อยากจะทำอะไรรูปแบบใหม่ๆนะครับเป็นนวัตกรรมที่เกิดขึ้นมาด้วยนะครับเพื่อจะเป็นสินค้าอีกประเภทหนึ่งนะครับที่สามารถคนทั่วไปอาจจะซื้อไปใช้ได้นะครับนอกนอกเหนือจากที่เป็นไทยดำแล้วนะครับ
ครับแล้วก็พอเราเข้าไปแนะนำในในช่วงแรกเพราะว่าเขาทอมานานเหมือนกับว่าเราไปเปลี่ยนแปลงนี่เขาโอเคไหมฮะ
ก็ในในกลุ่มนี้นะครับกลุ่มนี้ก็เพิ่งเกิดได้ไม่กี่ปีเองนะครับก็ซึ่งผมเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตรงนี้นะครับก็เอามานะครับมามามาคิดว่าตอนนั้นมันเกิดภัยแล้งมากแหละครับแล้วก็ชาวไทยดำเนี่ยจะประกอบอาชีพเรื่องชาวไร่ชาวนานะครับปีนั้นเขาไม่ได้ทำไร่ทำนากันเลยก็บอกว่าเอามาทำกันนะก็เพิ่งมาตั้งกลุ่มกันนะครับกลุ่มใหม่ๆก็ ต่อยอดกันมานะครับจากลายลายแตงโมก็เขาก็ยินดีนะครับก็ตอนหลังก็มีหลายๆผ้าหลายลายที่เกิดขึ้นมานะครับนอกจากสีดำก็มีสีอื่นด้วยนะครับก็ก็คงติดตามกันต่อไปนะครับว่า ผลงานนะครับจะเป็นยังไงนะครับผลผลิตที่ออกมาจะสวยหรูแค่ไหนนะครับแล้วก็กลุ่มนี้จะยิ่งใหญ่แค่ไหนขึ้นต่อไปนะครับก็ติดตามกันนะครับครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยวของเราก็ขึ้นดีอ่ะ
ไม่มัดเหยียบค่ะเหยียบ หมายถึงว่าสี่ตะกอมันจะเหยียบ
แนะนำตัวก่อนครับ
ครับผมสวัสดีครับผมชื่อนายปิยพรสานนท์นะครับเป็นประธานกลุ่มทอผ้าไทยบ้านหนองสะแกนะครับอยู่ตำบลเขาใจธงอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับณปัจจุบันนี้นะครับการทอผ้าของเราก็จะรับตามออเดอร์แล้วก็ยอดตามสั่งครับที่เน้นๆก็คือที่นี่จะเป็นเน้นเป็นผ้ามัดหมี่เป็นผ้ามัดหมี่ก็คือลายตามสั่งครับ
ตอนนี้ที่ลายที่นิยมคืออะไร
ตอนนี้ลายขอสิริวัณวลีนะครับ ครับที่กระแส
อืม
ตอบรับแล้วก็ทางหน่วยงานราชการก็ก็ใช้แล้วก็มีนโยบายของทางผู้ว่าจังหวัดนครสวรรค์ เน้นให้ใส่ผ้าไทยด้วยท
อืม
ีนี้ก็ทำให้อาชีพทอผ้าตอนนี้กลับมารุ่งเรืองอีกรอบหนึ่งนะครับกลุ่มทอผ้าไทยบ้านหนองสแกนะครับยินดีต้อนรับนะครับทุกคณะทุกกลุ่มทุกกลุ่มที่ว่า มาจะมาศึกษาดูงานหรือจะมาเรียนรู้ก็ได้นะครับเออเข้าไปดูเพจก่อนก็ได้มีเพจของกลุ่มทอผ้าไทยบ้านหนองแกไทยไม่มียอยักษ์นะครับเป็นไทยทั่วๆไปนะครับเข้าไปดูก่อนได้ครับแล้วก็ถ้าสนใจก็ มาเรียนมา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 ดูถึงที่นะครับจับ จี พี เอส มาครับกลุ่มทอผ้าไทยบ้านหนองตะแก ครับ